รวมไฮโซเตียงหักปี 2021 โซอี้ คราวิตซ์และคาร์ล กรุสแมน ตกเป็นข่าวในปี 2016 ที่ออกมาประกาศหมั้นก่อนที่จะแต่งงานกันในปี 2019 และเลิกรากันไปเมื่อมกราคมปีนี้ ชายอา ลาบัฟ และมาร์กาเร็ต ควอรี เพิ่งคบหากันไม่นานแต่ไปกันไม่รอดแล้ว เพราะชีวิตของพวกเขาต้องแยกทำงานกันคนละที่ตลอดเวลาทำให้สานสัมพันธ์ต่อไม่ติด เลอโทยา ลาเกตและทอมมิคัส วอลเกอร์ อดีตสมาชิก Destiny Child แยกทางกับสามีภายในไม่กี่เดือนหลังจากมีลูกคนที่สอง เบน อาฟเฟล็ก และอานาเดออามาส หลายสื่อรายงานการเลิกราของทั้งคู่หลังจากคบหากันได้ไม่ถึงปี คริสติน คาวาลารี และเจฟ ไดเออร์ แสดงเรียลิตี้สาวแยกทางจากนักแสดงตลกไม่นานหลังจากเพิ่งมีข่าวกิ๊กกันเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน โยวาน กรุฟฟัส และอลิส อีวาน นักแสดงนำจาก Fantastic Four แยกทางกับภรรยาที่แต่งงานกันมาถึง 13 ปี เอเลียต เพจ และเอมมา พอร์ตเนอร์ นักแสดงจาก The Umbrella Academy ฟ้องหย่ากับเอมมา พอร์ตเนอร์ ภรรยา หลังแต่งงานกันได้ 3 ปี โดยเอเลียตเปิดเผยว่าพวกเขาถูกแยกจากกันเป็นเวลาหลายเดือน วิกเตอร์ ครูซ และคาลูเช่ ทราง อดีตนักฟุตบอลและนักแสดงสาวจาก Claws แยกทางกันหลังจากคบกันมา 3 ปี คิม คาร์เดเชียน และคานเย เวสต์ คิม คาร์เดเชียน เวสต์ ฟ้องหย่าคานเย เวสต์ หลังจากแต่งงานมา 7 ปี วี่แววแห่งความร้าวฉานเริ่มมีมาตั้งแต่คนสังเกตเห็นว่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมา คิมถ่ายภาพโดยปราศจากแหวนแต่งงานบนนิ้วนาง เจนนิเฟอร์ โลเปซ และอเล็กซ์ โรดริเกซ แฟนๆ ต่างตกตะลึงเมื่อมีข่าวว่าเจโลแยกทางกับอเล็กซ์ โรดริเกซ แหล่งข่าวยังเสริมว่าทั้งคู่แยกกันมานานแล้ว เรื่องราวมาได้บทสรุปในเดือนเมษายนปี 2021 เมื่อเจโลโพสต์รูปบนอินสตาแกรมโดยไม่มีแหวนหมั้น บิล เกตส์ และเมลินดา เกตส์ คู่แต่งงานมหาเศรษฐีโลก ยุติการแต่งงาน 27 ปี โดยประกาศหย่าร้างบนโซเชียลมีเดียในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แม้จะเลิกรากันแล้ว พวกเขายังคงทำงานร่วมกันในมูลนิธิบิลแอนด์เมลินดา เกตส์ต่อไป โคลอี้ คาร์เดเชียน และทริสตัน ทอมสัน แยกทางกันอีกครั้งแล้วสำหรับโคลอี้ คาร์เดเชียน และแฟนหนุ่มนักกีฬา โดยมีคนสังเกตว่าทริสตันไปงานเลี้ยงวันเกิดแห่งหนึ่งที่เบลแอร์ และทำตัวโสดตลอดทั้งคืน โดยที่ไม่พาโคลอี้ไปด้วย หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ออกมาให้ข่าวการเลิกรา